สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมอุดรธานีได้รับแจ้งเกิดเหตุมีคนติดอยู่ภายในลิฟท์ที่อัมรินทร์เพลสในซอยจิตรคาม ถนนทหาร ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จึงได้รุดไปตรวจสอบ ในที่เกิดเหตุเป็นอพาร์ตเมนต์ตึกเจ็ดชั้น เกิดเหตุไฟดับ จึงทำให้มีหญิงสาวติดอยู่ภายในลิฟต์ โดยเจ้าหน้าที่มูลนิธิและเจ้าของอพาร์ตเมนต์พยายามใช้เหล็กงัดประตูลิฟต์ออก แต่ก็ไม่เป็นผล จึงได้โทรเรียกช่างลิฟต์มาดู ซึ่งปรากฏว่าลิฟต์นั้นเลื่อนลงมาไม่ตรงกับประตูหน้าลิฟต์ ทำให้ไม่สามารถเปิดประตูลิฟต์ได้ จึงจำเป็นต้องเลื่อนสายพานลิฟต์เพื่อให้ลิฟต์เลื่อนลงมาตรงกับหน้าประตู ใช้เวลาอยู่เกือบประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสามารถเปิดประตูลิฟต์ได้และสามารถช่วยคนติดอยู่ข้างในออกมาได้ ทราบชื่อภายหลัง ชื่อนางสาวกาญจนาขันติวงศ์ อายุ สิบห้า ปี นางสาวกาญจนาได้เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุได้มีลูกค้าโทรสั่งอาหารที่ร้านอาหารตามสั่งฝั่งตรงข้ามกับอมรินทร์เพลสแล้วให้ไปส่งที่ห้องพักหมายเลข ห้าหนึ่งสี่ พอตนไปส่งอาหารเสร็จก็กลับเข้ามาในลิฟต์เพื่อจะลงมายังชั้นล่าง ปรากฏว่าได้เกิดเหตุไฟดับ ทำให้ติดอยู่ในลิฟต์อยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมง แต่โชคดีที่ยังพอมีอากาศหายใจจึงทำให้ไม่เป็นไร ส่วนสาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นจากภายในซอยจินตคาม เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุดรธานี ได้ทำการปรับปรุงซ่อมแซมเปลี่ยนสายไฟฟ้าใหม่ จึงทำให้ต้องมีการตัดกระแสไฟฟ้าภายในซอย อย่างไรก็ตามเจ้าของลิฟต์ที่อมรินทร์เพลสได้เปิดเผยว่า อยากให้ทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าช่วยแจ้งล่วงหน้าในการตัดกระแสไฟก่อนสัก สองถึงสาม วัน หรือไม่ก็ขับรถใช้เครื่องขยายเสียงแจ้งให้ประชาชนทราบล่วงหน้าเสียก่อน เพราะจะได้ทำการติดป้ายประกาศไว้หน้าลิฟต์ให้งดใช้ลิฟต์ในวันที่ไฟดับ เพื่อจะได้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว